สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ สำหรับเครื่องเล่น PS4 Pro ก็ได้วางจำหน่ายไปแล้วเมื่อ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งคุณสมบัติของเครื่องเล่นนี้ทาง Sony ได้บอกว่าเป็นการอัปเกรด จี พี ยู สามารถเล่นบนจอความละเอียด สี่ เค ได้ดี อีกทั้งมันยังรองรับกับเกมยุคใหม่อย่าง Battlefield 1 อีกด้วย ดังนั้นจะมาดูกันดีกว่าครับว่าภาพที่ได้จาก PS4 Pro เมื่อเทียบกับ PS4 เดิมกับ PC แล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร โดยการเปรียบเทียบทดสอบนี้จัดทำขึ้นโดย Digital Foundry ซึ่งอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นมาครับ โดยใช้โหมดเนื้อเรื่องเป็นตัวทดสอบปรับภาพกราฟิกระดับ Ultra ทั้งหมด พร้อมกับเล่นบนจอความละเอียด สี่ เค ก็ได้ผลลัพธ์ที่ต้องบอกว่าน่าพอใจทีเดียว ซึ่งผลที่ได้ออกมานั้นเครื่อง PS4 Pro สามารถรีดประสิทธิภาพกราฟิกได้ดีกว่า PS4 ธรรมดา ทั้งในส่วนของรายละเอียดตัวละคร พื้นผิว เอฟเฟกต์ระเบิดที่ดูแล้วเนียนตากว่า และรวมไปถึงอัตรา frame rate ที่ไหลลื่นกว่าด้วยนะฮะแต่ถ้าหากมาเจอกับ PC ที่ปรับความละเอียดเต็มสูบบนจอ สี่ เค ก็พบผลลัพธ์ที่น่าสนใจเช่นกัน โดยเมื่อดูจากคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย พบว่ากราฟิกโดยรวมจำพวกสภาพพื้นผิวอาวุธ ยานพาหนะ หรือว่าเอฟเฟกต์ระเบิดของ PS4 Pro แทบจะไม่แตกต่างกับ PC แต่หลังจากที่เปรียบเทียบดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วเนี่ย มีความเห็นต่างบอกว่าราคาของ PS4 Pro เนี่ยครับ ที่ออกมานั้นคุ้มค่าทีเดียวเมื่อเทียบกับกราฟิกที่ได้พอๆกับ PC เรียกได้ว่า PS4 Pro มันถูกสร้างมาเพื่อสู้กับ PC นั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ